วันนี้ก็จะขอมาแชร์เทคนิคในการอ่านเลข Angel Number ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยการใช้ Intuition การใช้สัญชาตญาณหรือการใช้ความรู้สึกของตัวเราเอง ในการอ่านความหมายของเลขนั้นๆที่เราเจอ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วค่ะว่า Angel Number คืออะไรเนาะ แล้วพอเจอก็จะไปหาความหมายในแหล่งแหล่งอ่าโซเชียลต่างๆ ในการหาความหมายของเลขนั้นๆที่เราเจอบ่อยๆ ซ้ำๆซึ่งในความหมายของแต่ละเลขอ่ะมันก็มีหลากหลายหลากหลายความหมายเนาะหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นละอาไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความรักหรือสุขภาพอะไรต่างๆเนี้ยค่ะ มันก็จะมีหลากหลายความหมาย ซึ่งบางทีเราก็สับสนว่า ซึ่งบางทีเราก็อาจจะมีงงๆว่าแล้ว Angel Number ต้องการสื่อสารเรื่องอะไรกับเรากันแน่ อย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองอะเมื่อไม่นานมานี้แหละ เมื่อสองสามวันมานี้เอง มันเป็นช่วงอารมณ์สับสนนะคะ มันเป็นช่วงสับสนว่าสรุปแล้วอะเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องไหมตอนเนี้ย เราอยู่ในที่ที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม ทำไมมันดูวุ่นวาย ทำไมมันดูสับสนอย่างนี้ มันใช่ที่ของเราจริงๆหรือเปล่า มันก็เป็นการถามออกไปด้วยความเหนื่อยความสับสนณตอนนั้น แต่พอผ่านไป สองสาม วันนะคะ เราเห็นเลข Angel Number เลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ติดกัน สาม วัน ซึ่งเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี้ย เราใช้ความรู้สึกของเราสัมผัสความหมายณตอนนั้นอะเรานึกได้ว่าเราถามคำถามอะไรออกไป แล้วมันก็เป็นการตอบโดยอัตโนมัติจากข้างในว่า นี่แหละคำตอบ ตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางที่ใช่ เราอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว แต่เนี่ยมันกำลังเป็นบททดสอบหรือบทเรียนอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเส้นทางนี้ ในที่ที่เราอยู่ณตอนนี้ เป็นที่ที่ทำให้เราอ่ะก้าวไปสู่จุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าได้ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เป็นการเจอเลขหนึ่งสามหนึ่งสาม เจอบ่อยมาก เจอแบบเจอแทบทุกวัน ไม่เจอในจอคอมก็เจอในมือถือ ไม่เจอในมือถือก็เจอที่นาฬิกาข้อมือ คือมันหนีไม่ได้ เจอหนึ่งสามหนึ่งสามไม่พอมาเจอเลขสลับหนึ่งสามสามหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเลขหนึ่งสามหนึ่งสามมาตัวเราเองอะใช้ความรู้สึกสัมผัสว่าความหมายมันจะคล้ายๆไพ่เดทที่เป็นไพ่แห่งการ transform จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ ซึ่งมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวเราจริงๆ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบพลิกชีวิตนะคะ มันไม่ได้เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่ทำงานหรือไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่มันก็คือการเปลี่ยนแปลงซึ่งซึ่งทำให้เรารู้สึกถึงความไม่มั่นคง แต่พอเรามาเจอเลขหนึ่งสามหนึ่งสามอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ ความรู้สึกไม่มั่นคงอ่ะ มันเป็นแค่ความรู้สึกของเราที่เหมือนมันเป็นระบบอัตโนมัติ ตัวเราตัวมันตัวเราเองหรือตัวหลายๆคนอ่ะ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงและความไม่ปลอดภัย เพราะเราอ่ะไม่ได้เจออะไรที่มันเป็นเดิมๆที่เราเคยทำอยู่ทุกวัน มันจะรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่หนึ่งสามหนึ่งสามอ่ะ เขาก็มาย้ำแล้วว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าสิ่งใหม่ที่มันเกิดขึ้นนะคืออะไร แต่มันก็คือความมั่นคงในชีวิต มันจะทำให้เราไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าแน่นอน การเปลี่ยนแปลงของเลขหนึ่งสามหนึ่งสามไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ซึ่งตามความหมายของของตามโซเชียลเองก็ดี หนึ่งสามหนึ่งสามมัน มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะทุกคน มันหลายๆคนอาจจะคิดว่าโดนฟาด โดน เหมือนแบบดื้อแล้วโดน โดนแบบเหตุการณ์ที่มันรุนแรงคือทำให้เราต้องยอมเปลี่ยนโดยที่แบบไม่ดื้ออีกต่อไป หรือบางคนเจอเลขหนึ่งสามหนึ่งสามอะค่ะ ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณดื้อ คุณไม่ยอม คุณไม่ยอมเปลี่ยนตามที่เขาอยากให้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือการแบบทำอะไรสักอย่างอะเหมือนเสียสละตัวเองอะไรสักอย่างนึงหรือเสียสละเวลาหรือเสียสละการที่เราจะต้องมาทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเราไม่ยอมทำไง เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนอย่างเงี้ย สุดท้ายอะค่ะ เลขหนึ่งสามหนึ่งสามมันก็จะมาเตือนว่าคุณหนีไม่พ้น เพราะเพราะถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยน เขาก็จะเปลี่ยนให้เอง เขาจะทำให้สถานการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น เพื่อให้เรายอมจำนนแล้วก็เปลี่ยนเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ก็เหมือนตบๆเข้าเส้นทางนั่นแหละ หรือบางทีแบบอาจจะหลงทางนะ เธอหลงทางนะ เธอเข้าเส้นทางหน่อย อาจจะแบบตบๆเข้าเส้นทาง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความหมายของหนึ่งสามหนึ่งสามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ของการอ่านเลข Angel Number นะคะ ที่เจอกับตัวเองจริงๆ ซึ่งการแปลความหมายอ่ะของแต่ละเลขของแต่ละคนน่ะไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เพราะว่าทุกคนจะเจอเรื่องราวเดียวกัน ความหมายเดียวกัน มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะ แต่การที่เราใช้ intuition หรือสัญชาตญาณการหยั่งรู้ของตัวเองในการอ่านเลขความหมายของเลขที่เราเจอเนี่ย มันอาจจะตรงและเราก็จะเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการที่จะสื่อสารจริงๆ มันจะเป็นการซิงโครไนซ์อะค่ะ เป็นการเชื่อมต่อ เพื่อที่จะรับสารรับข้อความที่เขาต้องการบอกกับเราในเรื่องอะไร มีอีกทริคนึงที่อยากจะแบ่งปันเนาะ การเห็นเลข Angel Number ให้เราสังเกตตัวเองว่าตอนนั้นเรากำลังเจอเรื่องอะไร เรากำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์อะไร แล้วเราเห็นเลขอะไร แล้วก็ให้ใช้ intuition เราอะสัมผัสกับเลขนั้นๆ หรือถ้าคิดอะไรไม่ออกว่าจะถามอะไรเขาหรือต้องการคำตอบอะไรก็ให้ขอบคุณ ขอบคุณทุกครั้งที่เห็นเลข Angel Number ค่ะ คือไม่ต้องขอบคุณออกเสียงให้รู้สึกในใจว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกอย่างจะกระจ่างแก่ฉันในไม่ช้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ตัวเราเองอะใช้มาตลอด ก่อนที่จะมาใช้ ในการแปลความหมายในเรื่องราวต่างๆในชีวิตเนาะ ก็ใช้วิธีการขอบคุณเขาก่อน เพราะเราไม่รู้เราตอนนั้นเราก็ไม่รู้เนาะ เราแปลความหมายไม่ออก แล้วพอเราไปอ่านใน Google หรือไปฟังอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะบอกเรื่องอะไรกันแน่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้คำว่าขอบคุณ ขอบคุณก่อนเห็นเลขอะไรก็ตาม ขอบคุณ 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 ทุกอย่างจะกระจ่างแก่ฉันในไม่ช้า แกพูดไปแค่นี้ค่ะ ไม่นานก็จะได้คำตอบ นะคะ ถ้าใครมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเอามาแชร์กันได้ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะ เพื่อให้คนอื่นๆได้นำเทคนิคของเราเอาไปใช้ต่อ แล้วก็ให้ได้คำตอบที่ Angel Number ต้องการที่จะบอกกับตัวเราอย่างแท้จริงนะ ขอบคุณนะคะ